คิดถึงน้องนอนบ่อิ่มเต็มตา บ่ได้เห็นหน้าเห็นอุแอ่งน้ำก็ยังดี สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพ้อกับผมอีกคือเก่าจ่ารันพากินแซบครับ มื้อนี้ได้เมนู อบไก่สมุนไพรพี่น้อง อบไก่สมุนไพรเบิ่งนี่ว้าว ว้า มากินกับสวนกันนะพี่น้องเด้อ ได้สม สมงัวมาสองห่อผักกับผักแก้มมีผักกรอบต้มหน่อไม้กับ บักแตงกวาพี่น้องมามา ใส่รวด เขาสวยมื้อนี้เอิ้งใส่ขามเลยพี่น้องมื้อนะ บัว โอ้ยสุกดีตัวนี้แม่ เอา ตุยกับแก้วข้นๆกันพี่น้อง <laughs> โอ้ เบิ่ง อืม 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 เผ็ดอยู่ตัวละ ผักกรอบ ผักกรอบน้องไส้ปลูกอยู่บ้านพี่น้องปลอดสารพิษ อืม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  ฝูงบินต่ำ โอ้ สุกดีจ้ะพี่น้อง บ้าสิอบปิ๊บ หาปิ๊บไม่เห็นพี่น้องโจรขโมยปิ๊บ <laughs> ได้อบหม้อธรรมดา หอมเหมือนกัน ตำตะไคร้ ใส่กระเทียมใส่พริกไทย ใส่หากผักซี่กินพี่น้อง อบไว้จักชั่วโมงหนึ่งแล้วมาอบโอ้ อืม อืม หอมดีขนาด เบิ้ง ไม่ได้ สมงัวแม่เฒ่าเฮ็ดให้ อืม บรรยากาศ ตรงไทยตรงหน้าให้เราพี่น้องมื้อนี้ อากาศครึ้มมื้อนี้ เหมาะสำหรับการเฮ็ดเวียก นิดหน่อย เหมาะสำหรับการนอนเว้นมากที่สุดพี่น้อง <laughs> สุกดีหอมดี ถือกินตะไคร้ ถือกิน พริกไทย สองปีกแล้วพี่น้อง โอ้เนี่ย รึบนับรึบนับตัวนี้พี่น้องเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน <laughs> หวานหมึกทุเรียน <laughs> อืม ถ่ายก่อนถ่ายก่อนคุณกินจำ เดี๋ยวก็กินสัว อืม อืม กระดูกอ่อน ยำอดๆดีแท้ มาได้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล ผู้ใดหยุดยาวก็ มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซอง ขับรถก็ ปลอดภัยมาฮอด บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมลูกเต้า หยุดสี่หามื้อ มากินข้าวน้ำจารันเด้อ น้องโอ้ หน้าอกพี่น้องสมุนไพรโอบเต็มอยู่นะ หอมคักแท้ อืม วันหยุดยาวก็มาเติมพลังอยู่บ้านเฮากันพี่น้อง จะไปสู่งานใหม่ ผู้สาวแบบอยู่บ้านเฮากัน โอ้ พี่น้อง สมุนไพรโอบเขาเนี่ยเนื้อมาเรียกเลย เออ เอา คุยรถ คุยแก้ว ไก่เบา ไก่เบาหน่อย เนื้อนุ่มโอ้ โอ้ เออคำนี้ อืม อืม หน่อไม้อ่อนดีพี่น้อง อืม อืม ผมถือว่าไก่เบาไปน้องมันเนี่ย เนื้อนุ่มดีครับ เฮ็ดตออ๋ออยู่ <laughs> ตออ๋อแปลว่าหยังครับพี่น้องตออ๋อ <laughs> กำลังน้อยกำลังนุ่มไปน้องตออ๋อ แฟนผู้สาวก็ประมาณ สิบสี่สิบห้าแหละพี่น้องมสองมสาม อืม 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 เบิ่งพี่น้อง สมุนไพรอยู่ในในตัวมันนี่ อืม หอมดีครับคนนี้ อันนี้สูตรผมเองนะพี่น้อง สูตรจ่ารันพากินแซ๊บครับ มีสูตรไผสูตรมัน อืม ผักกรอบน่องไส้กับข้าวทาพี่น้อง ปลอดสารพิษ ผู้ใดสนใจก็ <coughs> มาทางบ้านจ่ารันเลยนะครับเด้อ ข้าไปซื้อ อืม หน่อไม้กู้ เก็บมานำ อืม อืม ทั้งนุ่มทั้งหอมพี่น้อง นุ่มเนื้อไก่ หอมสมุนไพร <laughs> ครบสูตร อืม โอ้ปีก ปีกสุด อืม ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ยากดอกเมนู เมนูเนี่ย หอมหินหินหนังก็ได้ ไก่กับแซ่บเพราะไก่ สมงัวกับแซ่บเพราะสมงัวพี่น้องโอ้ ละทิ้งทางไหนไปเลยเอา เอาทั้งสองอย่างละ โอ้ ฟงเว้ย <laughs> ว่าตายบ่ หาเที่ยวเฉยอยู่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนู อบไก่สมุนไพรไก่อบสมุนไพรนะครับไก่ตัวน้อยๆไก่เบาๆอบสมุนไพรหอมๆพี่น้อง ฝากต้อนพี่น้องกินข้าวสวยนำกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับจ่ารันพากินแซบนั่นด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้เมนูไก่อบสมุนไพรฝากพี่ต้อนน้องไว้สำนีสะกอน พ้อกันหน้า คลิปต่อไป มื้อนี้จ่ารันพากินแซบขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ